สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นดินนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมาก เพราะว่าเราได้น้อง LULU OCEAN มาครอบครองแล้วหลังจากที่พรีออเดอร์ไปตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา unbox ให้ทุกคนชมกันแล้วก็จะมาลุ้น secret ไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นคอแรกเลยนะคะ ที่นุ่นแบบยกบล็อกตั้งแต่สะสมน้องมาก็คือซื้อแบบคอละ1ตัวตลอดนะ จริงๆน้องที่ขี่ปลาวาฬเนี่ยจะเป็น secret นะ ตัว special ที่เป็นน้องอยู่ในขวดด้วยนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด 8 จุ่มนะคะ เขาก็ซีลมาด้วยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะซีลกันก่อนเลย ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้อุ้ยขาดเลยอ่ะ เขาต้องพับลงมาไหม เดี๋ยวลองพับดูก่อน ทำน้องขาดตรงนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองยัดน้องเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นกล่อง เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆสุ่มนะ มาให้ดูกล่องกันก่อน เอาอันนี้ก่อนละกัน แถวหน้ากล่องที่2 กล่องข้างในก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ข้างบนเป็นแบบนี้ ข้างๆเขาก็จะมีบอกว่ามีกี่ตัวกี่ตัว อยากได้ secret อะ secret น่ารักมาก ตอนที่เห็นเขาปล่อยแมวน้ำมาตัวแรกคือนุ่นแบบหาพีเลยอะเหมือนเป็นบ้าไปเลยแบบน่ารักมาก แล้วพอเขาค่อยๆให้ปล่อยตัวอื่นออกมาก็คือแบบเหมือนสติหลุดลอยนะคะ เขาต้องกรีดเหรอ โอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น ที่เห็นเขาแบบไลฟ์กันอะแล้วเขาก็กรีดกล่อง กรีดกล่องตรงนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เอง ว้าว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 กล่องแรกจะเป็นอะไรเนอะเอาการ์ดมาดูก่อนไหมอุ้ยเห็นการ์ดแล้ว น้องกะลาสีเรือ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ในกล่องก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวถ่วงน้ำหนักมาหนึ่ง หุยน่ารักมาก เดี๋ยวขอล้วงก่อน ขอล้วงอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ในถุงนะคะก็จะมีเป็นน้องมีห่วงยางที่มันเป็นแบบใสๆด้วย แล้วก็หมวกของน้องนะ รายละเอียดดีมากๆนะคะ หมูก็ยังเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิม แล้วก็เหมือนรอบนี้จะหางใหญ่ขึ้นด้วยอ่ะ เอาไว้วางตั้ง นี่ มีเพื่อนของน้อง เป็นเจ้าแมวจิ๋วน่ารัก เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ตัวแรกที่เราเปิดได้ก็คือ น้องกะลาสีเรือ มันสนุกอะทุกคนรู้ไหมนุ่นไม่เคยแกะกล่องแบบนี้เลยอะส่วนใหญ่ก็แบบ ให้ร้านเขาเช็คการ์ดมาเลยนะคะ เวลาเราไปซื้อในไลฟ์อะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกแบบได้กรีดกล่องเองอะตัวที่สองได้แก่น้องปลาหมึก น้องปลาหมึกเขาก็จะมีลูกเล็กด้วย หุย ตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้คือลูกเล็กของเขาแล้วก็อันนี้คือเขา ตัวใหญ่มาก หน้าน้องเป็นฝุ่นนิดหน่อย แต่ตัวใหญ่อะใหญ่อ้วนมาก คอลเลกชันนี้หางใหญ่ทุกตัวเลยหางมันแบบเป็นเกลียวสวยด้วยอะแล้วมันมีความใส มีความแบบยังไงอะ มีลายข้างหลังดูดิ แล้วก็มีตาตรงนี้แล้วก็แบบโอ้ยมันเขาทำมาดีมากเลยอะที่เราชอบลูลูมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาอะทำแต่ละ character ออกมาได้ดีมากๆนะคะ การสื่ออารมณ์ emotional ของเขาอะนุ่นรู้สึกว่าแบบมันทำถึงอะมันแบบน้องดูมีอารมณ์บางอย่างอยู่ในตัวนะ นี่ก็คือเป็นลูก baby ตายลูก baby ลูก baby ก็คือแบบมีความใสโป่งๆนะคะ ข้างหลังก็มีแบบโลโก้ของเขาอุ้ยมาก ลูก baby กับแม่ของเขา คนที่สอง เอากล่องนี้ละกัน อันนี้มีถ่วงน้ำหนัก1อันด้วย เป็นคุณหมูดำหาสมบัติ รอบนี้รู้สึกว่า accessory ที่เขาให้มาเนี่ย เฮ้ย อันนี้ทำไม อันนี้ซีลไม่ติด ว้าย คุณน้าซีลไม่ติดอ่ะ มาแล้วน้องโผล่มาแล้วเฮ้ยซึบ โอ้โห ดูพุงเขาสิโอ้โห น้องเขาว่ายน้ำด้านข้างและด้านหลังและด้านหน้า และด้านหลังบุ๋ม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  อันนี้ accessory เยอะมากทุกคน accessory ก็จะมีทั้งหมด3อย่างนะคะ มีเป็นแท่นวาง หีบ แล้วก็ที่คาบสำหรับดำน้ำอ่ะ แต่อันนี้ก็รายละเอียดดีนะคะ หีบเขาก็มีแบบข้างหน้าเป็นรูปหมูด้วย แล้วนี้ก็น่ารักมาก เป็นแบบใสๆ ส่วนอันนี้ก็มีปะการังใสๆด้วย มันต้องมีก้านอีกอันนึงสิเนาะ เอ๊ะ <laughs> ทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้ดู ดูดิคือน้องใสมากเราตัดน้องแค่นี้แค่3แล้วก็ตรงนี้ก็คือแบบไม่ได้ตัดอะไรอะตลกมากเจอแล้วน้องไม่ได้หายนะคะแค่แบบตัดไม่หมดต้องระวังนะคะ เพราะว่าน้องใสมากก็เลยมองไม่เห็นน่ะ กล่องต่อไป เอาเป็นกล่องนี้ละกันอันนี้หนักด้วยเดาว่าน่าจะเป็นน้องเงือกไม่รู้ว่ามันหนักๆแล้วมันก็ตึบๆอ่ะ และก็เป็นใครอ่ะเจ้าอู โอ้ไม่ใช่น้องเงือก อุ้ยของจริงแบบโหดมากอ่ะ มันมีน้ำกิ้งๆด้วยให้ดูข้างหลังก่อนเฮ้ยข้างหลังมีลายแล้วนี่ก็เป็นข้างหน้า เฮ้ย ข้างในตัวแบบ snow globe เขามี glitter มีน้ำจริงๆอ่ะตัวนี้คุ้ม แล้วรายละเอียดข้างบนคือน่ารักมากเห็นปะตรงนี้มันเป็นด้านๆแล้วก็มีแบบแมวน้ำอีกอันนึง เฮ้ยตัวนี้โหดและเพื่อนแมวที่เป็นเงือกน้อยและถือไข่มุกด้วยนี่ แต่มันน่ารักจังเลย อ้าว ข้างล่างก็เป็นแบบนี้นะคะอันนี้วางได้อันนี้เดี๋ยวน้องน่าจะนอนเกยตื้นอยู่ก็มีเพื่อน พึบอันนี้เบาหยูงเลยทุกคนตัวนี้ไม่หนักเลยคิดว่าน่าจะเป็นปลาปลากระเป้าฮึบ อันนี้ยังไม่เห็นนะฟึบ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 ปัดโถ เป็นเจ้าคนนี้นี่เองกัปตันนะคะกับเพื่อนหมึกเผื่อใครแบบจะไป ลองยกดูนะเวลาเราจะไปจุ่มที่ร้านน่ะ คนนี้จะเบาอยู่อ๋อเพื่อนหมึกมาในถุงแล้วก็มีแว่นส่องทางไกลของกัปตันแล้วก็แว่นส่องทางไกลของเพื่อนหมึกอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะกัปตันดูเหมือนจะตัวเล็กนะ แล้วก็ดูทำขาเข้าที่มือของเขามันจะมีรูให้เราเสียบกล้องส่องทางไกล detail ก็จะมี ตรงหมวกนะคะที่เป็นขนนกสีไล่สีแบบนี้โดยรวมน้องก็น่ารักแต่น้องอาจจะไม่ได้ปังเท่าไหร่แต่เพื่อนหมึกอะปัง คือเพื่อนหมึกอะตัวใหญ่มากบอกเลยแอบมีรอยสีดำตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวลองไปเช็ดดูก่อนนะคะ เฮ้ยมีหูด้วยอะโคตรน่ารักเลย ของเพื่อนหมึกก็มีไอ้นี่เสียบได้ประมาณนี้เดี๋ยวนุ่นต้องหาอะไรมาขยายรูมันก่อนเวลาเขาอยู่ด้วยกันก็จะเป็นแบบนี้ หยิบมาเลยแล้วกันเหลือ3กล่อง จริงๆอ่ะไม่ได้ secret ก็ไม่ซีเรียสเลยนะ เพราะว่าคอลเลกชันเนี้ยเขาน่ารักทุกตัวจริงๆ แต่ว่าถ้าได้มันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบอะเนาะ นุ่นก็ไม่เคยได้เลยไง มันจะยังไง จะยังไง ความการ์ดไปอีกแล้วนี่เนี่ย เห็นไหม เอาละ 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 ปักกระเป๋า ปักกระเป๋าก็มีลูกเหมือนกัน ลูกเล็กเหมือนกัน หมดหวังแล้วล่ะ secret นะ ตอนนี้ก็จะเหลือเจ้าหมูเงือกนะคะ อู้ปลากระเป้าน่ารัก ปลากระเป้าตัวใหญ่ ปลากระเป้าหน้าคับมาก ดู แล้วก็มีแบบ เป็นครีบ เป็นอะไร ความหนามนะ ความหนามสีใส โอ้ น่ารักอ่ะ มันอย่างเงี้ย มันอ้วนเกิน อันนี้เป็นเจ้าเพื่อนเล็กกับน้องอุ๊บปุ๊บ นี่ น่ารักข้างหลังเพื่อนเล็กก็จะเป็นแบบนี้ เป็นปลาปักเป้าที่มีจมูกเป็นหมู นี่ก็ถือว่าตัวใหญ่นะ นี่รู้สึกว่าตัวใหญ่ๆเลยก็จะมีปลาหมึกอะที่ใหญ่มาก แล้วก็มีปักเป้านี่แหละ ที่แบบอ้วนฉ่ำออกมาเลยนะ ต่อไปนะคะ กล่องนี้กับกล่องนี้ อันนี้หนักกว่า แกะอันหนักก่อน คิดว่าน่าจะเป็นน้องเงือก แล้วเหลือใครอะตอนนี้ที่ยังไม่ออกจะมีน้องเงือกกับน้องกระเบน นุ่นคิดว่าเป็นน้องเงือก เพราะว่าน้องกระเบนอะน่าจะเป็นพลาสติกแบบเบา แล้วก็ตัวหมูอะส่วนใหญ่ตัวหมูมันจะหนักกว่าใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยหมูมันตัวเล็กไง ถ้าเป็นปลากระเบน เฮ้ย อันนี้มีถ่วงน้ำหนัก1อันด้วย อันนี้เห็นการ์ดเลยค่ะ อันนี้การ์ดหงายมา น้องเงือกก็จะมีแท่นเปลือกหอยนะคะ แล้วก็มี น้องเงือกไม่ได้ตัวใหญ่เหรอ นุ่นนึกว่าน้องเงือกจะตัวใหญ่ น้องเงือกไม่ค่อยตัวใหญ่เท่าไหร่ ถือว่าเป็นหมูไซส์ปกติค่ะ เหมือนตัวโมเดลของคออื่นๆน่ะ ตรงนี้มาไล่สีสวยทุกอันเลยอะ คือสีมันมีความกลมกลืนกัน แล้วก็ดาวเป็นแบบด้านๆด้วยนะ น้องใส่บราเปลือกหอย <laughs> สีม่วง แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ก็ไม่ซีลอีกแล้ว อันนี้ก็แกะออกมาได้เลย ถ้านั่งก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักไปอีกแบบ กล่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นพี่กระเบนแล้วล่ะ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง แต่ก็คาดหวังนะ ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาไปเนาะทุกคน เฮ้ย การ์ดคว่ำว่ะ ถึงถึงถึงจัวโอ้โหย ชัดๆเลย แต่ตัวธรรมดา หุยกระเบนมันเป็นสีเขียวเหรอ หุย หุย เฮ้ยกระเบนทำดีมาก ทุกคนกระเบนมันไม่ได้เป็นพลาสติกใสๆนะ มันเป็นแบบสีแบบอย่างเงี้ยเหลือบอย่างโหด แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ จมูกสีม่วงน่ารัก อุ้ยกระเบนน่ารักมาก เราดูเจ้าตัวนี้มันเอาแก้มมาหนุนดีอุ้ยตาย น่ารักมาก น่ารักอ่ะ รู้สึกว่ากระเบนน่ารักมากๆเลยอ่ะ หันไปดูก่อน รู้สึกว่าหมูกระเบนน่ารักที่สุด อ๋อสุดๆเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้สุดยอดเลย หางมันก็น่ารักทุกคนดูดิพุงมันเป็นอย่างนี้ แบบวัสดุดีมากคือแบบเขาทำสีมาดีแบบพูดไม่ถูกเลยโหปิดจบอย่างสวยงามนะคะ กับน้องหมูกระเบน และนี่ก็เป็นคลิปที่มีความสุขมากสำหรับใครที่กำลังเล็งๆน้องลูลูคอลเลกชัน Ocean หรือว่าคอลเลกชันอื่นๆนะ แนะนำเลยนะคะไม่ผิดหวัง เพราะว่านุ่นเข้าวงการกล่องจุ่มก็เพราะน้องเลย คือน้องน่ารักมากแล้วน้องก็มีความเป็นกำมะหยี่ ตอนนี้เขาก็มีช็อปมาเปิดด้วยเนาะที่สยามดิสนะ ก็เปิดถึงเดือนสิงหานะคะ ก็ไปดูได้ แล้วก็นุ่นมีสั่งเป็นน้องหมีสีน้ำตาลไปด้วยนี่คือรูปให้ดู เขาเพิ่งปล่อยของมาเมื่อคืนเลยนะ วันนี้ที่ถ่ายก็คือวันที่ 25 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ได้น้องมาแล้วจะมาเปิดให้ดูแล้วกัน รวมถึงของที่ได้มาจากช็อป ของลูลูช็อปด้วยนะคะ คิดว่าเผื่ออาจจะมีใครที่อยากรู้ว่าเขาขายอะไรบ้างนะ จริงๆนุ่นก็มีทำคลิปสั้นเป็น short ไปแล้วนะคะใน YouTube ทุกคนก็ลองดูได้นะ เป็นพาไปเที่ยวงานลูลูที่สยามดิสนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกับสาวกลูลูทุกท่านนะคะ เพื่อนๆอยากแนะนำคอลเลกชันไหนหรือว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็มาคอมเมนต์คุยกันไว้ได้ข้างล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ่นด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะขอไปเก็บน้องเข้าตู้ก่อนนะคะ